ห้องหนังเพื่อการเรียนรู้และ Krungsri Playground สนามเด็กเล่นโดยกรุงศรีพร้อมให้น้องๆทุกคนสนุกและมีความสุขกันได้ทุกวัน กรุงศรีร่วมกับมูลนิธิเมเจอร์แคร์เล็งเห็นถึงความสำคัญของแนวคิดโลกกว้างแห่งโอกาส มอบห้องหนังแห่งการเรียนรู้แห่งที่ ห้า ให้เด็กๆโรงเรียนวัดยางจังหวัดพิษณุโลกได้เรียนรู้โลกกว้างผ่านการชมภาพยนตร์ และปีนี้ยังมีสนามเด็กเล่นโดยกรุงศรีมอบเพิ่มอีกด้วย โดยมีคุณณัฐมณี เลขวณิชกุลผู้อำนวยการอาวุโสผู้บริหารฝ่ายกิจกรรมการตลาดองค์กร คุณอเนกตระกูลทองเจริญ ผู้อำนวยการภาคอาวุโสฝ่ายธุรกิจสาขาภูมิภาค สี่ คุณเฉลิมชาติคูวัฒนสุชาติ ผู้อำนวยการภาคธุรกิจสาขาภูมิภาค สี่ศูนย์หนึ่ง และคุณนรุตเจียนสนอง ผู้บริหารมูลนิธิเมเจอร์แคร์ร่วมส่งมอบในครั้งนี้ไฮไลท์สุดพิเศษก็คือสนามเด็กเล่นที่จัดทำขึ้นเป็นแห่งแรก โดยการนำเอาโครงสร้างและอุปกรณ์จากบูธงานกิจกรรมมารีไซเคิลประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นสนามเด็กเล่นแห่งนี้ ตามปณิธานของกรุงศรีที่มีเป้าหมายเป็น ธนาคารชั้นนำแห่งภูมิภาคเพื่อความยั่งยืน กรุงศรีอยากสนับสนุนให้เยาวชนไทย มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ พร้อมสุขภาพที่แข็งแรงและใช้ชีวิตง่ายได้ทุกวัน